สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง NiNick และในวันนี้นะครับผมผมก็จะพามาดูนะครับว่าค่ายเซนชูเนี่ยในช่วงสัปดาห์หนังสือเนี่ยเขาเอาเรื่องอะไรมาขายบ้างนะครับสำหรับตัวงานนะครับผมก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบหก มีนานะผมถึงวันที่ หก เมษายนนะครับ ซึ่งตัวผมก็ไม่ได้ไปนะผมนะอยู่ต่างจังหวัดครับนะรอสั่งออนไลน์อย่างเดียวอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ นะ ก็สำหรับคนที่ไปที่งานนะครับผมนะไปซื้อที่บูธของทางเซนชูเลยนะครับผมเนี่ยบูธ ดี สี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับผม ก็จะ ได้รับส่วนลดนะผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมนะทางช่องทางออนไลน์ก็เหมือนกันนะผมลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะซื้อครบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผมส่งฟรีนะครับผมสำหรับคนที่สั่งออนไลน์นะ อ่ะนะครับผมถ้าหากว่าคุณเนี่ยไปที่งานนะครับผมซื้อครบห้าร้อยนะผมก็จะ รับ การ์ดพลาสติกใสนะครับผมหรือว่า clear card เนี่ยฟรีหนึ่งลายนะครับผมนะสามารถเลือกได้หนึ่งในสี่นี้นะครับผมนาทีที่มีให้คุณเลือกนะครับ ก็เลือกไปเลยนะผมหนึ่งอันนะครับ หนึ่งใบสิหนึ่งอันเฉย แต่ถ้าเผื่อคนที่สั่งออนไลน์นะครับผมนะเมื่อซื้อครบห้าร้อยนะผมก็ได้รับการ์ดเหมือนกันแต่ว่าจะต่างจากคนที่ไปงานตรงที่ คนที่ไปงานเนี่ยเขาเลือกได้แต่ว่าคนที่สั่งออนไลน์เนี่ย จะต้องสุ่มคนที่จะสั่งออนไลน์เนี่ยสมมติว่าคุณอยากได้อะไรเนี่ยคุณอยากได้ลายยูกิโนะเนี่ยนะครับผมมีโอกาสเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมที่คุณจะได้นะผมเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสุ่มอะไรให้คุณนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากได้ clear card แบบชัวร์ๆนะครับผมว่าอยากได้เรื่องนี้นะครับผมนะคือคุณต้องไปที่งานนะผมหรือไม่ก็ฝากเขาหิ้วเอานะครับ นั่นแหละครับผม ถึงจะได้ชัวร์ๆ อ่าทีนี้ก็มาดูเรื่องออกใหม่นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรูปคร่าวๆนะผมว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะผมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ มาก็เริ่มที่ เรื่องแรกนะครับผม นะไซอิ๋วไซอิ๋วกิ้วนะครับผมก็จะเป็นแนว comedy ที่ขายพวกฉาก service นะผมก็จะเล่าไปที่ตัวของพระถังนะครับผมที่จะละทิ้งกิเลสนะผม ออกเดินทางสายธรรมนะผมแต่ว่า ผู้ติดตามของเขาเนี่ยแต่ละคนนี่ชวนทำเขาบาปมากนะครับผมนะก็จะมาดูกันว่าท่านพระถังเนี่ยจะสามารถ ละทิ้งกิเลสตัณหาได้หรือเปล่านะครับผมนะเมื่อความเจอ เจอแบบความคือลือนี้เข้าไปนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นแนว ยาโอยนะครับผม ก็คือเรื่องปีศาจจอมโฉดไม่ยอมให้ผมนอนนะครับผมก็จะ ตัวเรื่องเนี่ยก็จะเล่าไปที่ตัวของ ชายคนนี้นะครับผมที่เขาเนี่ย ได้เจอเหตุการณ์แปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะผมนั่นคือมีผีนะผมเป็นผีที่ค่อนข้างบ้ากามและซาดิสนะผมนะ เข้ามาจะมาปล้ำเขานะครับผมนะซึ่งตัวเขาเนี่ยก็พยายามต่อต้านแล้วแต่ยิ่งต่อต้านเนี่ยปรากฏว่าผีเนี่ยยิ่งถูกใจตัวเขานะครับผมนะก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยถูกย่ำยีทุกคืนนะครับผม ก็จะเป็นแนวอาโอยที่ขายแบบขายความอีโรติกพวกนี้นะครับผมนะแล้วใครเขากดโกรธวะเนี่ย <laughs> นะผมอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่สองเนาะ ต่อมานะผมสาวสามสิบ ไม่เป็นแล้วผู้กล้าไปเปิดบุ๊คคาเฟ่ที่ต่างโลกดีกว่านะครับผมนะก็จะเป็นแนวโจโจอีกเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะ ก็รอเล่มที่สองมาค่อนข้างนานแล้ว นะครับผมก็จะเล่าไปที่ตัวของหญิงสาวคนนี้นะครับผมที่ ตัวเธอนั้นเนี่ยก็ทำงานปกติของเธอนะผม แต่ว่ามีวันอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยตัวของ เทพเจ้านะผมมาขอให้เธอนั้นเนี่ย ไปเป็นผู้กล้าต่างโลกนะผมแต่ตัวเธอนั้นปฏิเสธนะผมเพราะว่าตัวเธอนั้นเนี่ยอายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะผมแล้วก็มีงานที่มั่นคงแล้วในปัจจุบันนะครับผม แต่ว่าตัวของ พระเจ้าตัวนี้เนี่ยก็พยายามตื้อเธอนะผมเพื่อที่จะให้เธอนั้นเนี่ยไปที่ต่างโลกให้ได้นะผมนะ ซึ่งตัวของพระเจ้านี้เนี่ย ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับเธอนะก็คือไม่ต้องไปเป็นผู้กล้าก็ได้ผมไปทำอะไรก็ได้นะผมแต่ว่าขอให้ไปต่างโลกก็พอนะครับผมนะซึ่งตัวเธอนั้นก็เนี่ย ก็ตัดสินใจนะผมไปเปิดร้านบุ๊คคาเฟ่นะผมนะโดยความที่เดิมทีนั้นเนี่ยเธอ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากนะผมนะก็เลยอยากจะไปเปิด ร้านบุ๊คคาเฟ่นะผมนะในต่างโลกนะผมนะนี่ก็เป็นที่มาของชื่อนะครับ ก็รอนะผมเล่มที่สองนะถ้าเผื่อเล่มที่สองมานะเนี่ยผมจะเอามารีวิวนะผมนะทั้งเล่มหนึ่งทั้งเล่มสองเลยนะผมสำหรับเรื่องนี้นะผมนะเพราะผมค่อนข้างชอบมาก ในการส่วนตัวนะครับ โอเคนะผมมากันเรื่องที่ เรื่องที่เท่าไหร่ไม่นับเลขเลยอ่ะเรื่องต่อมาแล้วกันนะครับผม เพียงได้รักตราบสิ้นลมหายใจนะครับผมนะก็จะเป็นแนวยูริดราม่าแฟนตาซีนะผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วเมื่อตอนเออ แอล ซี แนวยูริประจำเดือนมกราคมของ zenshu นะผมนะในวิดีโอนั้นผมพูดไปแล้วนะครับผม นะก็ขออนุญาตข้ามแล้วกันนะผมนะพูดไปแล้วนะครับ <laughs> อ่ะแล้วผมต่อมานะผมเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นแนว ยาโอยจะเรียกว่าแนวยาโอยดีไหมแต่ zenshu เขาเอาเข้าเข้าหัวเนี่ย เออ zenshu ไออ่ะนะผมนะก็คงนับแหละนะครับ เมคอัพรักเสกนายให้สวยปิ๊งสวยปิ๊งใช่ไหมโอเคสวยปิ๊งนะครับ <laughs> ก็เรื่องนี้เนี่ยนะผมก็จะเล่าไปที่ตัวของผู้ชายสองคนนี้นะผมนะผู้ชายทางด้านซ้ายเนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในการแต่งหน้ามากๆนะผมแต่เขาเนี่ยไม่กล้าเอาไปเปิดเผยกับคนอื่นนะผม แต่ว่าตัวเขาเนี่ยได้เอาเรื่องนี้เนี่ยไปพูดกับเพื่อนสนิทของเขาคนนี้นะครับผมเนี่ยคนนี้ นะครับผมนะได้เอาเรื่องนี้ไปบอกนะผมแล้วก็ขอให้เขาเนี่ยมาเป็นต้นแบบให้นะผมด้วยความที่แบบผู้ชายคนเนี้ยเพื่อนเขาอ่ะ เป็นผู้ชายที่หน้าสวยนะผมนะแล้วเขาก็อยากจะให้มาแบบมาเป็นต้นแบบในการแต่งหน้านะผมนะพอแต่งหน้าแล้วปรากฏว่า มันขึ้นครับผมนะเขาสวยขึ้นนะฮะก็ตามชื่อเรื่องเลยนะเสกนายให้ให้สวยปิ๊งเนี่ยนะครับผมนะ และในนั้นนะผมก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมก็รอซื้อเหมือนกันนะครับ ต่อมานะผม ห้าวินาทีก่อนแม่มดจะตกหลุมรักนะผมนะเรื่องนี้ก็จะเป็นแนว Yuri แฟนตาซีนะผมที่จะเล่าไปถึงสอง ของตัวของแม่มดนะผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ลืมแล้วแหละว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะผมก็รออ่านซ้ำตอนนี้เนี่ยแหละ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ เรื่องสั้นอะเรื่องสั้นเอามารวมเล่มนะครับ แล้วก็เราซื้อเหมือนกันนะครับ ต่อมาผมเรื่องนี้นะฮะบริษัทนี้มีความรักนะครับผมนะเล่มที่สี่แล้วนะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของคู่รักคู่หนึ่งนะผมในบริษัทนะผมที่แอบคบกันนะผมไม่อยากจะให้คนในบริษัทนั้นรู้นะครับนะก็ออกมาแล้วทั้งหมด สี่เล่มนะผมนะเนี่ยเล่มสี่ก็จะมาแล้วนะผมนะของไทยเรานะครับ นะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างที่จะขายดีมากอีกเรื่องหนึ่งของ zenshu นะเพราะผมเห็นมันหมดบ่อยมากเลยเรื่องนี้เนี่ยนะคนน่าจะชอบกันเยอะนะครับ ต่อมาครับผมนะขงเบ้งเจาะเวลามาปั้นดาวนะผมเล่มที่สามแล้วนะผมก็จะเล่าไปที่ตัวของขงเบ้งนะผมที่มาอยู่ในช่วงยุคเวลาปัจจุบันนะผมนะแล้วก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งนะผมที่มีออร่าเฉิดฉายนะผมนะตัวของขงเบ้งเนี่ยอยากจะปั้นให้ผู้หญิงคนเนี้ยเป็นซุปตานะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเป็นอนิเมะแล้วด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจทางขงเบ้งนะผมก็ไปซื้อมาได้นะผมนะ ส่วนตัวผมยังไม่เคยซื้อเรื่องนี้มาอ่านนะผมนะแต่พอรู้เรื่องมันกับข้ามพื้นนะครับ โอเคต่อมานะผมในตัวร้ายตั้งใจจะขุดหลุมรักนะผมนะซึ่งเรื่องนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วนะผมใน แอล ซี ยูริใหม่ประจำเดือนมกราคมของ zenshu นะครับผมนะก็เอาเป็นว่าขอข้ามแล้วกันนะผมมาพูดไปแล้วนะครับ โอเคเรื่องนี้นะผม รักอันตรายของเจ้าสาวยากุซ่านะครับผมนะก็จะเล่า ไปถึงตัวของ สาวมัธยมปลายคนหนึ่งที่เติบโตมาในตระกูลของพวกยากุซ่านะครับผม แต่ว่าตัวเธอนั้นเนี่ยได้พบกับคู่หมั้นของตัวเธอนะผมนะที่ตัวฉากหน้าของเขาเนี่ย เป็นคนที่มีจิตใจดีหน้าตาดีนะผมแต่ว่าเบื้องหลังของเขาจริงๆเนี่ยเป็นคนที่น่ากลัวมากๆนะครับนะก็ออกมาแล้วทั้งหมดสี่เล่มนะผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผม ไม่ใช่สิเล่มสี่กำลังจะออกมานะครับผมโอ้พูดผิดนะครับ โอเคนะผมต่อมานะผม เรื่องไม่ลับที่คุณครูอยากสอนนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้รู้เรื่องย่ออะไรเลยนะผมเพราะนั้นผมเลยอาจจะไม่สามารถพูดอะไรกับเรื่องนี้ได้นะครับผมแต่ดูจากหน้าฉากเนี่ยก็น่าจะเป็นแนว love com เนาะที่แบบครูต้องมาสอนอะไรพระเอกสักอย่างหนึ่งแน่นอนอ่ะอืมนะผมนะก็เอาเป็นว่ารอซื้อมาอ่านก่อนแล้วกันนะครับ ต่อมาครับผมเรื่อง สาบวสันต์นะครับผมนะผมอ่านถูกไหมวะ <laughs> นะผมนะเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่อง คนวาดเดียวกันกับเรื่องนี้เลยนะผมกับเนี่ยเจ้าสาวยากุซ่านะผมนะเป็นคนวาดคนเดียวกันเลยนะผม ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งถึงสอง เล่มจบนะครับถ้าตามที่ตรงนี้เขาบอกนะ นะครับผมนะส่วนตัวเรื่องย่อนู่นนี่นั่นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับผมนะก็เลยขออนุญาตข้ามก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะผม อย่าวางใจให้ผมเป็นนักสืบนะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเล่าไปที่ตัวของ นักสืบนะครับผมที่เป็นนักสืบนอกกฎหมายนะครับผมแต่ละวันเนี่ยก็จะมีผู้ว่าจ้างมามาจ้างนะครับผมนะก็จะเป็นงานที่แบบ พวกเอ่อ ที่แบบถูกกฎหมายอ่ะเขาไม่รับกันนะครับผมนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไปเป็นแบบนักสืบนอกกฎหมายอ่ะก็เลยรับนะครับผม และตัวของเขาพวกเขาเนี่ยก็จะมีพลังเอมพาร์นะผมที่ทำให้ ตัวของพวกเขาเนี่ย ไปมีความรู้สึกร่วมกันกับตัวของผู้ว่าจ้างได้นะผมนะสามารถสัมผัสด้านสว่างและก็ด้าน มืดของพวก ผู้ว่าจ้างของพวกเขาได้นะครับผมนะก็เล่มสี่ก็จะออกมาแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะ ก็ยังไม่เคยอ่านนะครับผมแต่ผมพอรู้เรื่องพื้นๆเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเดิมก่อนหน้านี้แหละนะผมแต่ว่าจะเป็นปกพิเศษนะผมราคาจะอัพขึ้นมาสักหน่อยนึงนะผมอันนี้ก็จะเป็นราคาเจ็ดสิบเอ็ด สิบโอ้ย ลิ้นพัน ราคาเจ็ดสิบเจ็ดบาท <laughs> นะครับ แต่แต่ถ้าเผื่อมีปกพิเศษเนี่ยก็จะราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ซึ่งการสั่งเนี่ยครับผมก็จะจำกัดสองเล่มต่อหนึ่งคนนะผมหรือว่าต่อหนึ่งออเดอร์นะครับอ่ะ ถ้าเผื่อคุณหาคนหารเรื่องนี้ก็นะผมนะหารกันแค่สองคนพอนะผมนะหารเกินนั้นไม่ได้นะฮะผมได้แค่สองเล่ม ต่อมานะผมเรื่องนี้นั่นก็คือ Night Milk Heaven นะครับผมนะซึ่ง ก็จะน่าจะเป็นแนว ยาโอยนะครับผมนะซึ่งตัวผมเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมนะเพราะฉะนั้นก็คงอาจจะต้องข้ามไปนะผมนะเป็นเล่มเดียวจบนะผมแต่ดูจากหน้าฉากแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นแนว ยาโอยที่แบบขายความอีโรติกแน่นอนนะผมนะผมดูจากหน้าฉากแล้วนะครับ อ่ะต่อมานะผมก็จะเป็นเรื่องก่อนหน้านี้นะผมแต่ว่าเป็น Limited Edition นะผมก็จะเป็นเอ่อ Special Book นะผมที่จะเป็นเนื้อเรื่อง After Story นะผมนะเป็นเนื้อเรื่องก่อนเล่มหลักนะครับผมนะ นะซึ่งผมดูแล้ว ถ้าคนที่จะอ่านเรื่องเนี้ยผมว่าซื้อไอเซตนี้ไปเลยดีกว่านะผมคุณจะได้รู้แบบเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ นะแล้วใครเขามากดโกรธอีกแล้ววะเนี่ย ทำไมแนว บี โอ เอ่อ แนว บี แอล เขาโดนกดโกรธกันวะเนี่ย ต่อมานะครับผมสองเรากลางฤดูร้อนนะครับผมนะก็จะเป็นแนวยาโออีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านแล้วค่อนข้างชอบมากนะผมนะตัวของเล่มแรกก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องเอ่อ รักกลางฤดูร้อนนะครับผม ก็จะเล่าไปที่ตัวของ สองหนุ่มนะผมที่ชื่นชอบในการดูหนังนะครับผมและพวกเขาเนี่ยก็จะตามไปแบบ location ที่เขาถ่ายหนังกันนะผม การเดินทางของพวกเขาเนี่ยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเนี่ยเริ่มแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะ จนไปถึงขนาดที่ว่าเริ่มจะไกลเกินเพื่อนนะครับ ก็สำหรับ เล่มนี้ก็จะเป็นเล่มจบจริงๆแหละนะผมมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องตอนที่พวกเขาเนี่ยอยู่ม.ปลายนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องของพวกเขาเนี่ยอยู่มหาลัยแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับผมนะก็ เป็นเล่มจบแล้วนะครับ จบจริงๆแล้ว อ่าทีนี้ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเซต Limited Edition นะครับผมนะก็จะมีตัวของ Special Book นะครับผม ที่จะเป็นเนื้อหาเสริมนะผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นเนื้อหาเสริมช่วงไหนนะช่วงก่อนหน้านี้หรือว่าช่วงหลังหลังต่อจากนี้อะไรพวกนี้นะครับผมนะก็จะเหมือนเดิมนะครับผมสองเล่มต่อหนึ่งออกออเดอร์นะครับ นะก็ร้อยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม โอเคนะผมขออนุญาตหยุดแป๊บหนึ่งเมื่อกี้นะผมพอดีเพื่อนทัก Discord มานะผมเดี๋ยวมันจะรบกวนนะผมผมไปปิดเสียงมาเมื่อกี้นะครับ โอเคอ่ะต่อเลยนะผมนะน่าจะไปเรื่องต่อไปแล้วนะผม อ่ะทีนี้ก็มาถึงโซน novel นะผมซึ่งผมขอสารภาพตามตรงว่าไม่รู้เรื่องนะผมนะ novel ของฝั่ง zenshu เนี่ยผมแทบไม่ได้ตามเลยนะครับผมนะส่วนมากพวก novel ญี่ปุ่นเนี่ยผมจะตามแบบ อยู่กับแบบพวกของ Animax Phoenix อะไรพวกนี้นะผมนะเรื่องส่วนมากที่ผมแบบเป็น novel อ่านเนี่ย ผมจะตามแบบค่ายพวกนั้นมากกว่านะผมนะเพราะฉะนั้นแล้ว novel ของฝั่งเซนเซนชูเนี่ย ผมจะไม่รู้เรื่องนะครับผมนะต้องขออภัยด้วยนะผมนะที่ไม่มีข้อมูลอะไรมาพูดคุยนะครับผม ก็สำหรับเรื่องนี้นะผมก็จะเป็น เจ้าหญิงสีชาติกับอัศวินดาบไร้เทียมทานนะผมเล่มสิบเอ็ดนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเรื่องนี้เหมือนจะมีอนิเมะด้วยนะ นะแต่ผมไม่เคยดูนะครับผมนะพอดีไม่ใช่สายนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลกนะผมนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็จะเล่าเกี่ยวกับตัวของเด็กหนุ่มม.ปลายคนหนึ่งที่เป็นคนแบบสันโดษโดดเดี่ยวนะผมนะถูก summon ไปต่างโลกนะผม แต่ไปต่างโลกไม่พอเนี่ยพระเจ้านะผมมอบแต่ skill กากๆให้กับเขานะผมเพราะ skill เทพเนี่ยโดนแย่งไปหมดแล้วนะผมนะเลยทำให้เขาเหลือเหลือแค่ skill กากๆเอามาใช้ในต่างโลกนะครับอ่ะ อ่ะก็จะเป็นเล่มที่สามเนาะสำหรับเรื่องนี้ ต่อมานะผมมันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักใน dungeon นะผมภาคพิเศษนะผม ก็สำหรับเรื่องนี้นะผมผมก็ไม่ทราบไม่รู้เรื่องนะผมนะแต่เหมือนจะเคยมีเป็นอนิเมะแล้วปะแต่ไม่ใช่ตัวของภาคเสริมนะตัวของภาคหลักนะครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวของภาคหลักนะผมนะเล่มสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น ฮันเดรด นะครับผมนะก็ไม่ทราบไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับมันเหมือนกันนะครับผมนะต้องขออนุญาตข้ามไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ยาฮาริ นะครับผมนะก็จะเป็นเนื้อเรื่องของฝั่งยูกิโนะไซส์นะครับผมในเล่มที่หนึ่งนะถ้าใครเรือยูกิโนะก็รอซื้อกันเลยนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นยุทธการเรือรบ เหนือเมคานะครับผมนะ ก็ไม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับมันเหมือนกันนะผมแต่ดูจากหน้าฉากแล้วน่าจะเป็นแบบแนวต่อสู้กลางน้ำเรือรบแน่นอนนะครับผมนะดูจากชื่อแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Dungeon Buster นะครับผมอ่ะซึ่งเรื่องนี้นะรู้สึกว่าจะปะเอ่อ zenshu เนี่ยเขาจะแปะในเรื่องย่อไว้อยู่นะ อ่ะนี่ไงในเรื่องย่อนะผมก็จะเล่าไปถึง ลุงคนหนึ่งนะผมที่พบกับ dungeon อยู่หลังบ้านของเขานะครับผมนะซึ่งตัวเขาเนี่ยไปทำให้ dungeon system เนี่ยทำงานนะครับผมเลยทำให้เกิด dungeon ผุดขึ้นมาทั่วโลกนะครับผม แต่ว่าตัวของเขาเนี่ย ต่อให้จะแบบจะมี skill โกงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ไม่สามารถจัดการ dungeon อะไรคนเดียวได้ไหวนะครับผมแต่ว่าตัวเขาเนี่ย เป็นเป็นคนที่แบบมีหัวทางด้านธุรกิจนะครับผมนะเขาเลยจัดตั้งบริษัทนะผมที่ชื่อว่า Dungeon Buster ขึ้นมานะผมนะเปิดรับสมัครให้คนเนี่ยมาอยู่ในบริษัทเขาแล้วไปจัดการกับพวก dungeon นะครับผม นะนี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่องย่อเนาะของเรื่องนี้นะครับผมนะ แล้วเขาก็จะมีแบบระบุเข้ามาด้วยครับว่า เรื่องนี้เนี่ยเล่มจะใหญ่กว่า light novel ปกติของ zenshu นะผมนะเนี่ยขนาดก็จะบอกอยู่นะผม สิบแปดจุดห้า คูณ สิบสองจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับผมนะก็น่าจะใหญ่กว่าเล่มปกติของ zenshu นะผม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเล่มปกติของ zenshu เนี่ยผมว่าค่อนข้างเล็กแล้วนะ <laughs> พวกของ novel เนี่ย นะผมแต่นี้น่าจะใหญ่ขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผม อ่าก็มีอยู่ทั้งหมดเท่านี้นะครับผมนะสำหรับ เรื่องที่จะเอามาจำหน่ายในช่วงสัปดาห์งานหนังสือครั้งนี้นะครับ ก็ ไอ้การ์ดเนี่ยผมผมสั่งออนไลน์ใช่ไหมเพราะนั้นต้องสุ่มนะครับผมถ้าถามผมเนี่ยอยากได้อันไหนมากสุดนะผมนะเรียงจากมากไปน้อยนะผมนะมากสุดก็คงไม่พ้นเรื่องนี้แหละนะครับผมนะอันนี้คือมากสุดแล้ว รองลงมาก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับผมเนี่ย นะครับผม ให้ที่สองนะผมส่วนอายารินะครับผมก็เป็นที่สามเหมือนกันนะส่วนเรื่องเจ้าสาวยูคาซ่าเนี่ยผมอยากได้น้อยสุดนะครับผม แต่ถ้าหากไอ้ตรงเนี้ย ยูกิโนะเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นอาจารย์แทนอะอาจารย์ชิซุกะเออถ้าเผื่อเปลี่ยนมาเป็นอาจารย์คนนั้นแทนนะครับผมนะอันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทนทันทีนะครับผมนะเพราะผม ว่าอาจารย์นะครับผมในเรื่องนั้นนะครับผมอายาริเนี่ย ก็หมดแล้วนะผมนะสำหรับ เรื่องที่จะเอามาขายของ zenshu ในงวดนี้นะครับผม นะ ก็ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะผมนะ สำหรับครั้งนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะผมมาที่บ้านแน่ยังต้องแพ้กับลานะเพราะว่าลาไปก่อน สวัสดีครับเเกือบลืมเล่น